สวัสดีครับ วันนี้ขอพาเพื่อนพ้องพี่น้อง ได้มารู้จักบริษัท เปิดใหม่ครับ เปิดใหม่นะครับ เมื่อวันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ชื่อว่า บริษัท Amzaa จำกัดนะครับ บริษัท Amzaa จำกัดจดทะเบียนเมื่อวันที่ เจ็ด มีนาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ จดทะเบียนพาณิชย์ครับ จัดตั้งบริษัทนะครับ เป็นบริษัทธุรกิจสีขาวครับ สีขาวถูกต้องตามกฎหมายขับเคลื่อนด้วยสินค้าครับ สินค้านำร่องเป็นกาแฟครับ กาแฟเพื่อสุขภาพนะครับ บำรุงสายตา บำรุงสุขภาพราคา สองร้อยห้าสิบ บาทครับ ใช้คะแนนนะครับในการคำนวณจ่ายผลประโยชน์ครับ หนึ่งกล่องนะครับ สองร้อยห้าสิบ บาท ได้ ห้าสิบ พี วี หรือ ห้าสิบ คะแนนครับ แผนการตลาดของบริษัท Amzaa ครับ เป็นแผนนวัตกรรมครับ แผนอัจฉริยะครับ ที่หนึ่งเดียวในโลกครับ ชื่อแผนว่า แผนหนึ่งแตกสอง rerun แบบ dynamic นะครับ หนึ่งแตกสอง rerun แบบ dynamic เป็นอย่างไรเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังสั้นๆในวันนี้ครับ ผลประโยชน์มีอยู่ด้วยกันสามข้อครับ มีเท่านี้จริงๆครับ คือ หนึ่ง ค่าแนะนำครับ ค่าแนะนำ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ จาก พี วี นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ พี วี ค่าชั้นนะครับ ค่า uni ชั้นที่หนึ่ง สิบเปอร์เซ็นต์ และค่า uni ชั้นที่สองครับ สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่คือผลประโยชน์ สาม ข้อนะครับ ที่ทางบริษัท Amzaa จำกัดนะครับ ได้จดทะเบียนขึ้นมานะครับ แต่ความอัจฉริยะของแผนครับ ซึ่งสร้างขึ้นมาเพื่อ ปลดล็อกนะครับ แผนการตลาดแบบเดิมๆครับ เรามารู้จักแผนตลาดแบบใหม่ครับ ที่ชื่อว่าแผนหนึ่งแตกสอง สองแตกสี่ rerun แบบ dynamic นะครับ เราจะดูแลสายงาน แค่สองชั้นลึกนะครับ สองชั้นลึกเท่านั้นทุกคนก็จะมีรายได้ด้วยการนะครับ มาซื้อสินค้าเป็นกาแฟนะครับ สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ เรามาดูกันครับ ขั้นตอนกระบวนการของการคำนวณ การจ่ายแผนรายได้ของบริษัท Amzaa นะครับ อันดับแรกครับเราเข้ามานะครับ เราเข้ามาเราก็เป็นนะเราก็เป็นตัวเราสมัครเข้ามาในผังโครงสร้างของเราครับ เป็นตัวเรานะครับ เป็นตัวเรา เราแนะนำเพื่อนแค่สองคนนะครับ เราแนะนำเพื่อนแค่สองคนนี่คือระเบียบนะครับ เราใช้แผน ไบนารี่ครับ หนึ่งแตกสองนะครับ แนะนำเพื่อนแค่สองคนนะครับ ให้มาซื้อให้มาซื้อกาแฟนะครับ คนละ หนึ่งกล่องนะครับ แผนเริ่มต้นนะครับ เราเริ่มต้นด้วยแผน ที่หนึ่งครับ แผนตำแหน่ง S นะครับ ตำแหน่ง S นะครับ ตำแหน่ง S คือตำแหน่งเล็กสุดนะครับตำแหน่ง S บริษัทมีสามตำแหน่งครับ S M L นะครับตอนนี้เริ่มต้นด้วย S นะครับสองร้อยสิบ บาทครับตัวเราแนะนำครับผลประโยชน์ข้อที่หนึ่งเราจะได้ค่าแนะนำจำได้ไหมครับข้อที่หนึ่งได้ค่าแนะนำนะครับได้ค่าแนะนำ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับของคนซื้อ สองร้อยสิบ บาท ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ ห้าสิบ พี วี ครับเท่ากับนะครับเท่ากับสิบ บาทครับแนะนำมาสองคนเราก็ได้สิบ บวกสิบนะครับเท่ากับยี่สิบ บาทครับในชั้นที่หนึ่งครับแนะนำติดตัวสองคนนะครับและ คนนี้เป็นชั้นที่หนึ่งของเราครับเราได้ค่ายูนินะครับชั้นที่หนึ่งอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ครับอีกห้าบาทครับอีกห้าบาทบวกห้าบาทเท่ากับสิบบาทนะครับโอเคครับแนะนำมาแล้วสองคนได้ไปแล้วนะครับสามสิบบาทนะครับจากการซื้อกาแฟครั้งเดียวครับแผนของเรานะครับซื้อกาแฟครั้งเดียว ตลอดชีวิตครับไม่มีการซื้อซ้ำนะครับทางระบบจะคำนวณจ่ายให้เราอัตโนมัติและซื้อซ้ำให้เราอัตโนมัตินะครับเป็นอย่างไรครับต่อไปครับ ทุกคนแนะนำแค่สองคนครับนายหนึ่งก็ไปแนะนำ นายสามครับนายสี่นะครับนายสี่นะครับนายสี่นายสองก็ไปแนะนำนายห้าและนายหกครับ เท่านี้นะครับแผนของเรามีแค่สองชั้นครับหนึ่งแตกสองนะครับ rerun แบบ dynamic นะครับผลประโยชน์ข้อที่สามของเราเกิดขึ้นทันทีครับเราจะได้ผลประโยชน์ข้อที่สามคือค่าชั้นที่สองอีก สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ ห้าสิบ พี วี สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทครับหนึ่งร้อยยี่สิบห้ามีทั้งหมดสี่คนเท่ากับเท่าไหร่ครับห้าร้อยบาทครับ ห้าร้อยบาทครับผลประโยชน์รวมนะครับ อ่าสองชั้นครับหกคนของเรานะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับสองชั้นของเราเป็นห้าร้อยสามสิบบาทครับ แต่ความอัศจรรย์เกิดขึ้นครับแผนที่นี่ทำแค่สองชั้นครับหนึ่งแตกสอง rerun ครับบริษัท จะคำนวณให้อัตโนมัติโดยเก็บรหัสที่ หกอ่าที่ห้ากับที่หกครับที่ห้ากับที่หกนะครับอ่ารหัสละหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทหนึ่งร้อยยี่บวกหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทเป็นสองร้อยห้าสิบบาทครับมาซื้อกาแฟซ้ำให้กับเราครับมาซื้อกาแฟซ้ำให้กับเราให้เราไปเกิด รอบใหม่ครับเราไปเกิดรอบใหม่ครับเป็นรอบที่สองครับ รอบที่สองครับของเรานะครับเพราะฉะนั้นตัวของเราครับถูกลบออกไปครับรายได้ของเรานะครับหกรหัสของเรานะครับหก หกรหัสของเราตรงนี้ครับถูกลบออกไปสองร้อย ห้าสิบบาทเราจะเหลือรายได้นะครับในรอบที่หนึ่งของเราสองร้อย แปดสิบบาททุกๆรอบนะครับรอบที่หนึ่งเรารับสองร้อยแปดสิบบาทนะครับหกคนนะครับ รหัสที่ห้าที่หก rerun ไปเกิดรอบใหม่นะครับ rerun ไปเกิดรอบใหม่นี่คือแผนนะที่เรียกว่าที่เรียกว่าหนึ่งแตกสอง rerun dynamic นะครับและทุกคนทำแบบนี้เหมือนกันครับทำแบบนี้เหมือนกันครับนายหนึ่งนะครับโดยธรรมชาติครับแผนโดยธรรมชาติครับแนะนำสองคนใช่ไหมในสามในสี่ในสามในสี่ก็ไปแตกคนละสองในสี่ก็ไปแตกคนละสอง ก็จะเป็นหนึ่งแตกสองนะครับ rerun dynamic นะครับของนายหนึ่งนายหนึ่งก็รับนะครับรับสองร้อยแปดสิบบาทครับสองร้อยแปดสิบบาทและ รหัสที่ห้าที่หกของนายหนึ่งก็จะเกิดรหัสใหม่ครับก็จะเกิดรหัสใหม่รหัสใหม่ก็จะตามเราไปครับตามเราไปครับตามเราไปอยู่ฝั่งซ้ายครับ นายสองก็เหมือนกันครับนายห้านายหกก็เกิดนาย สองนายหก ก็เกิดสองครับก็จะครบนะครับสองชั้นครับหนึ่งแตกสองนะครับ rerun นะครับรหัสที่ห้าหกของนายสองนะครับก็จะไปเกิดใหม่ครับนายสองรับสองร้อยแปดสิบบาทรหัสที่สอง ของนายสองก็จะไปเกิดใหม่อย่างนี้ครับ นะนายหนึ่งก็จะตามเรามาครับนายสองก็จะตามเรามาครับเป็นพวงเป็นพวงเหมือนกันนะครับนายสามนายสี่นะครับก็เหมือนกันนะครับทุกคนนะครับแนะนำสองคนเท่านั้นครับเมื่อครบนะครับสองชั้นนะครับหนึ่งแต่สอง rerun นะครับนายสามนายสี่นายห้านายหกก็จะมาเกิดกับเราครับตามเรามาเป็นพวงนะครับตามเรามาเป็นพวงนะครับเมื่อเราครบพวงลูกหลานเหลนเราตามเรามาครับเราครบสองชั้นนะครับ rerun ใหม่ครับรหัสนี้ก็ เก็บไป สร้างรหัสใหม่โดยการไปซื้อกาแฟซ้ำเราก็จะเกิดรอบที่สามครับรอบที่สามครับรับอีกสองร้อยแปดสิบบาทรับอีกสองร้อยแปดสิบบาทเมื่อครบ สองชั้นนะครับสองชั้นเท่านั้นนะครับชั้นที่หนึ่งมีสองคนชั้นที่สองมีสี่คนนะครับรวมเป็นหกคนรวมเป็นหกคนนี่คือระบบใหม่ครับนะที่เรียกว่าแผนหนึ่งแตกสองนะครับ rerun แบบ dynamic การเคลื่อนโดยธรรมชาติจะตามกันเป็นพวงนะครับเป็นพวงพวงไปเลยลูกหลานเหลนหลนตามกันไปนะครับเพียงทุกคนแนะนำแค่สองนะครับแต่แผน โดยธรรมชาติมันไม่เป็นอย่างนี้ครับมันไม่เป็นอย่างนี้ครับ แต่ทาง บริษัท Amzaa นะครับ ได้ ได้ทำแผนมาเพื่อปลดล็อกนะครับแผนการตลาดอื่นๆที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนไม่เคยมีที่ไหนมาก่อนนะครับโดยการทำง่ายแล้วนะครับหนึ่งแต่สองนะ rerun เกิดใหม่ทำให้ทุกคนรับสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ ทุกรอบเกิดใหม่แบบ infinity ครับไม่มีจำกัดนะครับเกิดใหม่เป็น infinity เลยนะครับนะครับแล้วก็รับกาแฟทาน ตลอดชีวิตตลอดไปนะฮะตลอดชีวิตตลอดไปนี่คือแผนอัจฉริยะครับแต่ผมจะมาบอกนะสูตรลับอีกข้อหนึ่งนะครับที่เป็นจุดไฮไลท์ครับแผนที่นี่คือนะฮะลูกนะครับเราแนะนำลูกเรานะครับลูกจะแซงพ่อแซงแม่ไม่ได้ นี่คือความอัจฉริยะครับลูกจะต้องมาช่วยพ่อช่วยแม่ครับนะครับนั่นคือเกิดขึ้นยังไงครับแบบที่สองผมจำลองให้ดูนะครับแบบที่สองจำลองให้ดูว่าตัวเรา ตัวเรานะครับตัวเรานะครับแล้วเราไปแนะนำนายหนึ่งใช่ไหมครับกับแนะนำนายสองใช่ไหมครับนายหนึ่งกับนายสองนะครับแต่บังเอิญนะครับ นายหนึ่งกับสองเราเป็นคนแนะนำครับนายสามนะครับนายสามเนี่ย นายหนึ่งเป็นคนแนะนำถูกต้องไหมครับอันนี้เราเป็นคนแนะนำใช่ไหมครับเราเป็นคนแนะนำนายหนึ่งนะครับและแนะนำนายสองใช่ไหมครับและนายนายหนึ่งไปแนะนำนายสองนะครับโดยธรรมชาติทั่วไปนะครับถ้าธรรมชาติจะมันจะเคลื่อนกันเป็นพวงอย่างนี้ครับพวงเป็นพวงแต่ถ้ามันผิดธรรมชาติครับผิดธรรมชาติครับคือไม่มีใครแนะนำครับบังเอิญนายสามเก่งอยู่คนเดียวครับนายสามอยู่เป็นคนเดียวครับซึ่งเป็นลูกของนายหนึ่งครับนายสามแตกครับนายสามแตกนายสามแตกครับนายสามแตกครบนะครับนายสามครบนะครับครบครบนะครับแล้วก็รีรันครับรีรันครับไปเกิดรอบที่สองของนาย นายสามครับไปเกิดรอบที่สองครับแต่เรานายหนึ่งนายสองยังไม่เกิดนะครับนะครับแต่กติการะบบล็อกไว้ครับว่าลูกจะไม่แซงแม่ครับลูกจะไม่แซงแม่ครับลูกเป็นลูกของนายสามเป็นลูกของนายหนึ่งนะครับรหัสที่สองของนายสามจะต้องมาเกิดใต้ใต้แม่ครับมาอยู่นี่ครับ เป็นนายสามรอบสองครับรอบสองอยู่ใต้แม่ครับอยู่ใต้นายหนึ่งครับเห็นไหมครับ <laughs> เกิดอย่างนี้ครับคือลูกจะไม่แซงแม่ครับจะไม่แซงพ่อแซงแม่ครับเราเก่งอยู่คนเดียวครับหาอยู่คนเดียวครับเอาหาอยู่คนเดียวครับนายสามเก่งมากเลยครับหาอยู่คนเดียวทีมงานแตกทีมงานแตกครับเกิดรหัสต่อไปครับรหัสต่อไปรหัสรอบที่สามของนายสามครับก็จะมาระบบตรวจจับแม่ครับแม่ครบหรือยังแม่นายหนึ่งยังไม่ครบนะครับทั้งยังไม่หาเลยก็จะมาเกิดใต้นายหนึ่งครับเป็นรอบที่สามเอ่อนายสามรอบที่สามแล้วก็จะเกิดนายสามรอบที่สี่ครับเพราะว่าเก่งอยู่คนเดียวไงครับเก่งอยู่คนเดียวโตข้างเดียวครับโตอยู่คนเดียวโตอยู่สายเดียวแซงกันที่รายได้ครับ นะครับแซงกันที่รายได้แต่ไม่แซงชั้นกันครับ ไม่แซงชั้นแต่รายได้นายสามแซงแซงนายหนึ่งแซงเราไปแล้วครับเขามีรายได้เกิดรายได้ครับแต่เรายังไม่เกิดรายได้ครับแซงกันที่รายได้แต่ไม่แซงแม่ครับไม่แซงลำดับชั้นไม่แซงแม่ทำให้นายหนึ่งตอนนี้นะฮะมาดูภาพนี้ครับนายหนึ่งครบสองชั้นครับครบสองชั้นเพราะรหัสของนายสามที่มาเกิดใหม่ครับทำให้นายหนึ่งนะครับไปเกิดรอบที่สองครับไปเกิดรอบที่สองครับแต่นายหนึ่งก็ต้องไม่แซงพ่อแซงแม่ครับไม่แซงเราครับเรายังไม่ได้หาเราหาแค่สองคนแต่โตอยู่ข้างเดียวโตอยู่คนเดียวเพราะนายหนึ่งก็จะมาเกิดใหม่ครับ ใต้เราครับเป็นรหัสที่นายหนึ่งรอบที่สองครับนายหนึ่งรอบที่สองนะครับแล้วถ้าเกิดนะฮะถ้าเกิดคนนี้โตสร้าง สร้างสายงานสร้างสายงานโตอยู่คนเดียวครับทำให้นะฮะนายหนึ่งก็เกิดรหัสใหม่อีกนะครับนายหนึ่งก็เกิดรหัสใหม่ครับเกิดรหัสใหม่ตรงนี้อีกเกิดรหัสใหม่ก็ถ้าเกิดเรายังไม่หาเพิ่มนะครับนายหนึ่งก็จะมาเกิดรหัสใหม่ใต้เราครับตรงนี้ครับไม่แซงเรานะครับเป็นนายหนึ่งรอบที่สามนี่คือ การเคลื่อนแบบ dynamic ครับเคลื่อนอยู่ในโครงสร้าง loop ของพ่อของแม่นะครับถ้าเป็นอย่างนี้ครับเกิดอะไรขึ้นครับเรายังไม่หาใครเราหาแค่สองคนแต่โตอยู่ข้างเดียวเราครบสองชั้นหนึ่งแต่สอง สองแต่สี่ครับรหัสที่ รหัสที่ห้าที่หกซึ่งเป็นรหัสของลูกเราหลานเรานะครับมาอยู่ใต้เรานะทำให้ตัวเราไปเกิดรหัส ที่สองครับ รอบที่สองครับ นะรับอีกสองร้อยแปดสิบบาทครับได้กาแฟไปทานฟรีๆตลอดชีวิตครับตลอดชีวิตครับนี่คือการเคลื่อนของ dynamic ครับเคลื่อนกันเป็นพวงครับลูกช่วย แม่แม่ช่วยลูกช่วยหลานช่วยเหลนช่วยหลนครับเคลื่อนกันไปกันเป็นพวงครับนี่คือแผนอัจฉริยะที่สำเร็จได้แม้โตเพียงข้างเดียวโตเพียงสายเดียวครับ